ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผมดอกไม้ไฟนะอันนี้คือดอกไม้ไฟที่เราสามารถหาซื้อได้นะแล้วอันนี้คือดอกไม้ไฟที่ผมเพิ่งแคะไปนั่นเองนะผมนี่เป็นสีเหลืองนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะจุดดอกไม้ไฟทั่วไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือดอกไม้ไฟทั่วไปนะผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ครับผม นี่ฮะ ก็อยู่ได้ประมาณ10 20 ถึง 30 วิเนาะ โอเคครับผมอ่ะรอบต่อไปเรามาเนี่ยผมดอกไม้ไฟแบบสีเหลืองนะผม อันนี้คือดอกไม้ไฟแบบสีเหลืองครับผมนี่ฮะก็จะโอ้ นี่ครับผมมันจะมีสีด้วยนะไม่ใช่แบบดอกไม้ไฟทั่วไปนะผม นี่ครับผม โอ้โหมันมีถุงพลาสติกเราต้องแกะถุงพลาสติกก่อนนะฮะพี่น้อง แกะถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม นี่ครับผมเมื่อเราแกะถุงเสร็จเรียบร้อยเลยครับผมมันจะไม่เป็นไรนะนี่ไง มันจะมีสีนะผมดอกไม้ไฟเอ้าตกแล้วเย้เคโอ้โหพี่น้องทำไมเราต้องแกะหรือว่าไม่แกะไม่รู้อ่ะผมแต่ก็โอเคคลิปนี้จะประมาณนี้ผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ